สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีนะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรีวิวนะครับสำหรับ ฝูงใหญ่นะฮะนี่เลยฝูงใหญ่นะครับรถสไตล์ Touring นะครับ เรามีตั้งแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ Versys พัน Versys หกห้าศูนย์ นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดร้อย จี เอส เอฟ เจ็ดร้อย จี เอส แล้วก็อีกหลายรุ่นนะครับ หลายๆค่ายเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้พี่ตีจะมาบอกว่า รถทุกคันนี้นะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ อ่า ที่สำคัญครับ ร้านพี่ตีเนี่ยการันตีรถทุกคันนะครับ เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ เราไม่มีกรอไมล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่สำคัญเนี่ยเรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ หนึ่งเดือนเต็ม เอาละครับผม เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมรถคันแรกคันนี้นะฮะ เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ สภาพเป็นยังไงไปชมมาเลย คันแรกนะครับ คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ นะครับ เป็นรถปีคศสองพันสิบหก แท้เลย เลขไมล์ สองหมื่น หลักร้อย รถคันนี้นะครับ เป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียวนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ พร้อม Quick Shift Pro นะฮะ นี่ สองหมื่นหกร้อยสิบแปด กิโลเมตรแท้เลย รถสภาพเหมือนใหม่ ป้ายแดงนะครับ เป็นรถใช้มือเดียว รถไม่เคยล้มชนแปะนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ นี่ครับ มาพร้อมกับปี๊บสามใบจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มา นี่ครับ สภาพสวยใสเหมือนใหม่นะฮะ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ จานเบรกด้านหน้าครับ เต็มๆครับ นี่คือ สองหมื่น กิโลเมตรแท้ นี่ครับ มีการหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับ หน้าเครื่องก็แห้งๆ ใสๆนะครับ นี่ครับ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หมายเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ ห้ากขห้าสองห้า กรุงเทพมหานคร นะ ได้เลขทะเบียนสวยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถนำรถมาแลกเทิร์นได้นะครับ ร้านพิติรับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ นะฮะ เผื่อใครมี เอฟ แปด R เอฟ แปด ร้อย จี เอส หรือรถ Touring รุ่นไหนก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแนวเป็น อาร์ สอง จี เอส เอ คันนี้เอามาแลกเทิร์นได้ครับ รับทุกแนว คันต่อมาครับ คันนี้คือ Versys สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ เป็นตัวท็อปสุด เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ มีกล่องแต่งข้างมาจากศูนย์เลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เรามีให้เลือกถึง สอง คันนะ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล แสนสองเก้าเท่ากันเลยนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ คันนี้ได้ล้อสีดำนะครับ ส่วนคันเมื่อกี้นะครับ นี่ล้อเป็นสีเงินนะครับ เป็นล้อมีเนียมนะครับ สภาพสวยทั้งสองคันการันตี คันต่อมาครับ คันนี้เป็น Royal Enfield Himalayan นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Touring Edition ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในรุ่นของ Himalayan เลยนะฮะ ก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองได้นะครับ มาในค่ายของ Honda บ้าง นี่ครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เราก็มีนี่คันนี้ครับ เลขไมล์นะครับ สองหมื่น กิโลเมตรแท้ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสภาพเหมือนใหม่นี่ครับดูจานเบรกด้านหน้านะครับ นี่ฮะแทบไม่สึกเลยนะครับ หน้าเครื่องก็แห้งๆใสๆครับดูครับหม้อน้ำสวยมากครับนี่คือ สองหมื่น กิโลเมตรแท้นะครับอย่างที่พี่ตีบอกร้านเราการันตีเลขไมล์แท้ครับ คันนี้ เลขไมล์เนี่ย เจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะนี่นะครับ โอ้โหสภาพสวยมากๆนะครับนี่ฮะสีเดิมทั้งคันเลย นะครับอ่ะคันนี้เป็นโฉม แอล อี ดี นะครับส่วนคันนี้ครับ Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์นะครับเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโล หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ครับมีกล่องสามใบนะครับกล่องแต่งสามใบมีมาให้ครบเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับสภาพก็สวยใสนะครับเหมือนใหม่นะฮะเห็นไหมครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันมาครับ บี ดับเบิลยู เอฟ แปดร้อย จี เอส นะครับตอนนี้เหลือเพียงคันเดียวแล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้มาพร้อมกับกล่องข้างจากโรโบนะครับเป็นรถใช้มือเดียวเช่นเดียวกัน นะครับยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่จากนี่ครับ Pirelli Scorpion Tail นะฮะดูจานเบรกด้านหน้า นะครับหน้าเครื่องก็แห้งๆใสๆนะครับ สองเก้าเก้าซื้อสดรถหนัก คันต่อมาครับคันนี้เป็น เอฟ เจ็ดร้อย จี เอส นะฮะ คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลคันนี้พี่ตีขอปรับราคาลงมาแล้วครับเหลือสอง สองสี่เก้าเราไม่ขายเราขายสองสองเก้าปรับลงให้เลย สองหมื่น ตอนนี้ครับ ถ้าใครสนใจรีบหน่อยนะครับรถใช้มือเดียวครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะน้ำหนักเบาคล่องตัวนะครับเหมาะสำหรับท่านผู้หญิงนะฮะที่อยากใช้รถในสไตล์ Touring Adventure พี่ตีแนะนำคันนี้เลยครับปรับราคาเหลือสองสองเก้าแล้วนะครับอ่ะไปชมที่แถวสองกันบ้าง ตอนนี้ Honda ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally คันนี้ก็ติดจองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา มาแถวนี้บ้างครับตอนนี้นี่สีส้มคันนี้ คันนี้เป็น Versys พันนะครับปี สองพันสิบหก คันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งมา นี่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้รถใช้มือเดียวนะครับราคาสามสามเก้า สามสามเก้าเงินสดรถหนักอ่ะสนใจนะครับ add ไลน์มาคุยกันอยากรถมาแลก turn มามาคุยกันครับ Versys หกห้าศูนย์คันนี้ติดจองวินให้ติดจองแล้วเหลือคันนี้นี่นี่ คันที่สองคันนี้มือหนึ่งหกพันกิโลนะครับปีสองพันสิบแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นรถคันนี้รถใช้มือเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถใช้มือเดียวนะฮะสภาพสวยนะครับเป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยนะฮะนี่นะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับพร้อมกล่องหลังนะครับ ซี บี ห้าร้อย อีกคันหนึ่งครับนี่ฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแท้คันนี้เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแท้ๆเลย นะครับไฟสปอร์ตไลท์มีถึงสองคู่มี crash bar นี่ครับโอ้โหยางหน้าหลังเบิกใหม่จาก Pirelli Scorpion Tail นะฮะ คุ้มมากๆมาแถมหน่อยแถมหน่อยสองคันนี้ Vulcan หกห้าศูนย์ เอส นะครับปี สิบหก เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลรถใช้มือเดียวนะครับมีกล่องข้างทรงกีวีมาให้ด้วยนี่มี crash bar นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์โอ้โหนี่อีกคันนึงคันสุดท้ายแล้วคันนี้คันนี้เป็น Vulcan หกห้าศูนย์ เอส นะครับตอนนี้เป็นตัวคาเฟ่นะครับปี สองพันสิบเก้า หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่นี่มีกล่องด้านข้างนะครับนี่ครับมีพนักพิงด้านหลังแต่งมาให้ด้วยมีโม่งนะครับนี่คือในรุ่นของตัวคาเฟ่นะครับสภาพสวยมากๆ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้นะครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถทุกคันที่พี่ตีพาทุกท่านได้เดินชมมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ครับ at thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ code นี้นะครับโดยการ capture หน้าจอนี้แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นี้มาได้เลยนะครับหรือว่าสายด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เก้า สาม หก ห้า หก ครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใน ไลน์ แอดนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาปรึกษาในเรื่องของเครดิตเบื้องต้นนะครับเรื่องการซื้อการจัดไฟแนนซ์เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ